บ่ายเท่าไหร่วันนี้ สิบสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที ของวันที่ สิบสองแล้ว เออลูกสาวหลามาหดสวนซอย โอ้ย ให้หดจะได้ห่มไปละ แดดบ่ให้ออกดอกย่านดำ บ่ได้หดสามสี่มือโดยประมาณเนาะค่าตะเกียวเขา ตากเขา มันยาก มันกะบ่แห้งปานใดดอกมันซุ่ม แน่อยู่เพราะว่าเฟื่องเขาคุ้มไว้นะ เอามือจิ้มๆเบิ่งมันก็ยังบ่ได้แห้งดีปานใดดอก มันซุ่มๆอยู่ เพราะว่าเฟืองมันปกเอาความชื้นไว้ หัดไว้แล้วเนาะ เกิดพ่อเป็นยัง เจ็บเป็นเอ็นอุ่นมากไข่มากเมื่อยมากแค่ไหนอันนี้ก็ยังเมื่อยอยู่แต่เฮ็ดไป คุณเอื้อยก็ขายของส่วนมากเพิ่นบ่ขายออกแดดดอกเอื้อยเพิ่นย่านดำ คนลูกสาวนี่อยากซอยอยู่ ตากเขากู้เขาก็อยากซอยอยู่ อ่าแต่ว่าพ่อละเอาสำนี่ละมาเดี๋ยวพ่อหดต่อ